だって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度
โอเคนะครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไป หมู่บ้านนาเช่นะครับ ซึ่งหลังจากที่ไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะครับ ผมหาเดสเกตไม่เจอนะครับ ซึ่ง <laughs> ทำให้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวทีเผลอเนี่ยค่อยไปหากันละกันนะครับ วันนี้เราจะไปหมู่บ้านนาเช่กันนะครับ ซึ่งเราต้องจัดปาร์ตี้สามคน หรือเปล่า หรือไม่ก็นั่นแหละนะ โอ้โห นาเช่ตอนนี้คือเป็นเมืองรกร้างไปแล้วครับ ควันไอมาเต็มๆเกินกันนะครับ มาเลย ถ้าจำไม่ผิดอะมอกเกิลจะอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับผม นะฮะ อืม นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ยมันเจอหลายรอบจังวะ <laughs> โอเค โป้งโป้งเข้าไป โป้งเข้าไป โอ้ศูนย์ครับผม อืม นี่นะครับ เรามาเจอม็อกเกิลนะฮะ อยู่ตัวเดียวนะครับ เออเจอเออเออ โอ้คิดว่าพวกเราตายหมดแล้วจะมีชีวิตอยู่เหรอ จะช่วยต่อสู้ด้วยนะ <laughs> เป็นอะไรไปพนันได้เลย อาจจะดูร้ายไปบ้างนะ แต่โปรที่นี่อยู่ที่แห่งเมืองนี้แหละ ถ้าเราได้รับคำสั่งให้เขาทำตามเขาทำหาเขาทำกันเถอะ <laughs> ถ้าเรามากันสี่คนนะครับ เขาบอกว่าจะไปรอที่เรือเหาะนะครับผม โอเค มา เรียนรู้อะไรได้บ้างเอ่ย ให้ท่ารอให้เขาแล้วกันนะครับ เซฟไปก่อน สวมใส่อะไรได้บ้างหรือยังเอ่ย ไม่ได้สวมใส่นะฮะ โอเค ตัวนี้ใช้ เอ่อ ต่างหูเตือนเตือนภัยหน่อยได้ไหม มันไม่มีอ่ะ เออ เอาความรู้อัศวินแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไร เออ ผมเกือบลืมบอกเลยนะครับ ถ้าเรามาเก็บของตรงเนี้ย เราจะได้ริบบิ้นนะครับ แต่ผมเผลอไปเก็บตอนช่วงโลก โลกแรก <laughs> เสียดายมั่ว เรียนท่าเต้นรำได้ โอเค ทหารมาเทส มอนเตอร์เกิดเยอะเหมือนกันฮะ <laughs> อุ๊ย โอ้โห โดนหอก ฟาดเข้าไป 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 เฮ้ย มันมาเจอบ่อยจังเลย <laughs> ม้าจะ skill เร็ว เพราะว่าผมใส่รองเท้า Hermit เอาไว้นะครับ อืม ตอนนี้ยังไม่มี save อะไรนะ โอ้โห มาเจออะไรอีกแล้วล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้โดนล้อรถ อืม พายุ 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 เออ พายุ ตายหมด อือฮึ โอ้โห มา come on man โอ้โดนหอก ท่าพายุนี่เป็นท่าที่ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นจากท่าที่สี่นะ ท่าที่สี่ที่ผมเรียนรู้มาเนี่ย <laughs> มันเลย เราต้องขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวเมาส์ออกกัน หน้าผานาเชฟตรงนี้ผมจำได้มันจะมีมังกรนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกที่จะบู๊กับมันเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้เซฟด้วยนะ ตัวนี้มันจะแพ้ไฟนะครับ อุ๊ย อุ๊ย โดนอะไรอะ กลายเป็นน้ำแข็ง อ้าว เป็นน้ำแข็งกันหมดเลย อ้าว อ๋อ หายแล้วนะครับผม โอเค หายแล้ว <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้มา ผืนดินเอาอะไรดี ส่วนวิญญาณนะครับ ความมืด ส่วนที่ยากับดัก ติดพลาดไม่เป็นไร ทำให้มันแพ้อย่างอื่นไปก่อน ตอนนี้ขอใช้ไฟล่านะครับ โอเค ตอนนี้แพ้ดินแล้วนะครับ อุ๊ย โดน Absolute Zero โอ้โห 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 โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย มา ฟาดเข้าไป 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 มา โดนเทสก้าครับผม เราพลาดนะครับ ทำถล่ม พลาดอีกแล้ว อ่า อันนี้กูโดนหิมะถล่มนะฮะ เออ เมื่อกี้โดนถ้ำถล่ม อันนี้หิมะถล่ม อืม <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ แรง มา ทำให้อ่อนแอนะครับ ตอนนี้แพ้หน้าน้ำแล้วครับผม ดีมาก ขอใช้เวทมนต์สัตว์อสูรหน่อยแล้วกัน ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป คูร่า ไหนๆก็มีสัตว์อสูรแล้วใช้โกเลมเลยครับผม เจอทำไมว่าวอย่างนั้นล่ะมาโซนาซิเกอร์ซะหน่อย ปีกนางฟ้า ฮิวฮิวกันฮิวขึ้นมาฮิวขึ้นมา โอเค กำแพงดิน โป้งเข้าไปครับผม ใช้สว่านนะครับ โล่เวทมนต์ โอเค กันได้ถูกต้องเยือกเย็นนะครับ สองสองสัตว์อสูรนี้ผมต้องใช้ให้มันคุ้มนะฮะโอ้โดนแอบสูตอีกแล้ว โดนแอบสูตอีกแล้วครับโอเคช่วยลดหน่อยนะครับระบำมายานะฮะ อืม อืมฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ตายนะครับผม เกือบตายเหมือนกันนั่นแหละเจ้าม็อกเนี่ย <laughs> ได้โล่แห่งพลังขึ้นมานะครับแล้วมังกรอีกห้าตัวนะครับ ที่มันเลือดเยอะเพราะอะไรเอ่ยมาดูซิ ผมก็ไม่รู้มันเลือดเยอะเพราะอะไรเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยเจอ monster คิงโจมตีก่อนโอเค มา โดนหน้าไม้อัตโนมัติไปครับผม ไม่ตายเด้อ ต้องขึ้นสุญญากาศใช่ไหม มา โอเคตายนะครับ <laughs> ได้เสียงของมนุษย์หิมะสำเร็จโอเค เอาล่ะทุกคนนะครับเรามาถึงตรงนี้กันนะครับ มาเราจะเข้าไปสู้กับมันเลยนะครับผมนะ อันนึงเปลี่ยนสถานะอะไรหรือเปล่าเอ่ยไม่มีนะ มา นี่คือสัตว์อสูรที่เราเคยพูดถึงกันในเอ้ยเคยพูดถึงกันในภาคแรกๆนะครับ นะ โอดอนรัส เป็นท่าที่ลด เอ็ม พี นะครับผม อันนี้ท่าเต้นรำ สวดวิญญาณสนธยาเลย มา เอาสะดุดอีกเจริญ <laughs> อันนี้แมว ตัวนี้จำได้มันจะแพ้ไฟครับผม มันจะแพ้ไฟนะฮะ เดี๋ยวเราเฮทาก้ากันก่อน โอเค อืมฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ติดช้าไป มา อุดรไรฟ์ ติดพลาดครับแสดงว่าไม่ได้นะ จู่โจมด้วยภาพหลอน มา ระบำมายา อืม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  โอ้ยละอองเยือกแข็งกลายเป็นน้ำแข็ง กลายเป็นน้ำแข็งซะแล้วหายก่อนรักษาให้หายก่อน ระยน โอ้โดนละอองเยือกแข็ง เออเป็นน้ำแข็งอีกคนนึง ไม่เป็นไร เอาไฟถ้าไฟแก้ครับผม โอเคหายแล้วครับ ระยนพลาดอีกแล้วอ่ะ มา รักษารักษาก่อนรักษาโดยธาตุไฟนี่แหละครับ <laughs> โอเคตายครับผม สลายล่างไปกับตานะฮะ <laughs> ตื้อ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  พวกมนุษย์ทำลายผนึกน้ำแข็งของฉันเหรอ พวกมนุษย์ที่ครอบครองศิลาเวทเป็นใครกันแน่ ก็คงจะสำคัญอยู่บ้างแต่การทำลายล้างที่ปกคลุมทั่วบรรยากาศนี่มันคืออะไรกันสงครามเรื่องบนนาเป็นพีเหรอสงครามงี่โง่ไม่จบสิ้นนั้น จะหาทางทำให้มันจบเหรอเหมือนกับเชื่อเชื่อใจเจ้านะ ได้รับผลึกอสูรวริกาแมนด้านะครับผม อ่ะแล้วเราก็ลงไปด้านล่างกันเลยนะครับนะ โดดลงไปเลย ไปลงไป ตรงเนี้ยมันจะมี puzzle อยู่เยอะมากครับเดี๋ยวผมดู map ก่อนนะ กดอะไรดู map วะนั่นนึง กดอะไรดู map เอ่ยจำไม่ได้แล้ว กดดู map นะครับ เออจะมันมีหลุมดักมีหลุมดักด้วย ยังเดินไม่ถึงไหนเลยมีหลุมดักแล้วอะ ถุงมือหุ้มโลหะ ถุงมือหุ้มโลหะ เนี่ยเออเออเออ มันไม่ให้มันไม่ให้เราไปสักทางเลยครับ แล้วเราจะไปยังไงอะทีนี้ ผมใส่นี่ก่อนแล้วกันเพื่อเพื่อกัน monster ที่มันน่าที่น่ารำคาญนะฮะ มีไหนเอ่ยนี่กำไรคุ้นกันอ่ะ ลดหน่อยแล้วกันนะครับ แบ่งเบาภาระสักหน่อยนะครับผม คือมันน่ารำคาญจริงๆนะ พูดตรงๆมาด้านขวามีอะไรไหมเอ่ย อ่าโอเคมันช่วยลดได้นิดนึงโอเคโอเคก็ไม่เป็นไรครับ ปืนใหญ่ออร่าอีกอย่างวะทำไมมันใช้ปืนใหญ่ออร่า เออมันใช้เมกาโวลต์ เราจะเออมันใช้เมกาโวลต์ทอนตัวเองเหรอ <laughs> เฮ้ย เนี่ยมันมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> อยากรู้เหลือเกินเนี่ยมันทำไมชอบเป็นกระปะเนี่ย ทำไมมันชอบเป็นกระปะวะเนี่ย <laughs> มันกล้าวุ้นมันหิวตัว เอ้ย โอเคเอาจะเอาลืมลืมไปมันมีรูอยู่มันมีรูอยู่ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมไม่เอาแม่งละนะ <laughs> ผมก็รู้สึกไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เอาแล้วกันนะครับ ของมันหายากก็เป็นอย่างนั้นไปนะฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกันนะครับ แล้วด้านบนนี้มันอะไรเอ่ย ตบเข้าไปตบเข้าไป ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ไหนมาดูซิ ปุ่มนี้ผมไม่กดแน่นอน มีสองปุ่มอะครับปุ่มนี้อ่ะลองกดดูซิ ปุ่มนี้ อ่ะ ผมว่าเซฟก่อนแล้วกัน ปุ่มนี้มันมีที่มานะฮะ มากดดูนี้สักหน่อยสลักอาคายศูนย์สิ่งที่ดวงตาคือศิลาเวทงั้นเหรอ ดวงตาหรือไม่เอาออกมาเลยครับ มิสการ์ดออรัมอาจจะ อะไรเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยมีเยติมีเยติมา โอ้โหบอสเลยมาถึงก็เข้าฉากบอสต่อสู้ครับ มันแพ้ไฟกับพิษนะครับตัวนี้ มาระบำมายา มันแพ้ไฟกับพิษนะไอตัวเนี้ย อืมโดนพิษไป อืม โดนโดนพิซซ่าโดนพิซซ่า โอ้โห อือหือโดนเลื่อยยนต์เข้าไป ต่อสู้โอ้เจ็บเจ็บ พายุแล้วกัน มา อ่ามันติดพิษกระตุ้นพลังแล้วมันติดพิษอยู่ป้องกันเพิ่มขึ้น เวทมนต์เพิ่มขึ้นความเร็วเพิ่มขึ้น แต่มันติดพิษอยู่นั่นน่ะมึงดูดิ <laughs> เอาตายแล้วเหรอเอา ติดพิษตายอหย่างวะ เอา ไปซะแล้วเหรอ หืม ฉันคือนายของเจ้าคุโปะ ฉันร่วมใครของข้าคุโปะ อือหือมาครับมนุษย์หิมะที่หลงไหลรูปสลักกระดูกแข็งแกร่งกว่าเกินกับกิกัสแต่ดื้อด้านไปสักหน่อย <laughs> ชื่ออุมาโร่นะครับ โอ้ตกลงจะไปร่วมงั้นเหรอโอเคมันก็จะได้ร่วมทางไปกับเรานะฮะ อ่ะไปรอที่เรือเหาะนะครับ เราก็ปลดล็อกรางวัลสำเร็จนะครับตามหาของเพื่อนตอนที่สามนะครับ เดี๋ยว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 มันมีให้ออกจากที่นี่ด้วยเหรอ อ่ะงั้นออกจากที่นี่ก็ได้ครับอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีเวนต์ใหม่นะครับก็เจอตก <laughs> โอเคมัน teleport warp ไปได้หรือเปล่าเอ่ยหรือถ้ามันไม่ได้เราต้องออกเอง โอเคมันออกได้นะครับแต่ว่าเราจะเลือกออกเองดีกว่านะครับผมมา มา เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะพวกเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า <laughs> ช่างมันเถอะยังไงเหมืองนี้ก็ไม่มีอะไรเลยอยู่แล้วนอกจากมุกก็น่ารังเกียจตัวหนึ่งประตูทั้งหมดโดนล็อกและเจ้าของต้องเป็นนักล่าสมบัติที่ฝีมือพอตัวถึงจะเปิดมันออกได้ อ๋อต้องเราต้องเอาล็อกมาเพื่อเปิดประตูสินะ มาดูความฝันของ Shadow กันนะครับ ซึ่งผมก็เผลอไปกดนอนที่เต็นท์นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ที่เต็นท์อ่ะเป็นที่ของ เอ่อ ตอนที่ผมจะฟาร์มเวลนะครับแล้วก็มาเจอฉากนี้พอดีนะครับ ผมก็มา เขาบอกให้นอนต่อไปเรื่อยๆนะครับจะเจอในเรื่องราวที่ เป็นความฝันของ Shadow นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ต้องกดนอนไปเรื่อยๆนะครับผม มา จริงไปนอนที่เมืองธรรมาซ่าก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องนอนที่นี่นะ อ่ะ นี่จะเข้าฉาก รถไฟครับผมนะ ยาฮูเราทำสำเร็จแล้วใคร เงินหนึ่งล้านกิวสนุกอะไรเช่นนี้นี่แหละชีวิต ฉันว่าพวกเราต้องตั้งชื่อว่าว่าไหมชื่อเหรอ ขโมยคู่หูฝีมือก็ต้องมีชื่อทั้งนั้นแหละฉันเออมีที่หนึ่งอยู่ในใจแล้วงั้นเหรอบอกมาฉันสิหัวขโมย Shadow ว่าไงไม่เลยใช่ไหมล่ะ อ่าหัวขโมย Shadow โจรปล้นรถไฟผู้ใหญ่แห่งศตวรรษหรือเหรอ ซึ่งมันจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ มา มาดูกันต่อนะครับ อ่านี้ไม่มีนะครับดูก็ได้นะครับผมนะฮะไปนอนที่ธรรมาซ่าดีกว่านะฮะ อ่ะเราจะมาถึงฉากนี้กันนะครับ ลืมตาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ มันแย่ขนาดนั้นเหรอบอกสิเรื่องของฉันน่ะใช่ไหมล่ะใครไม่เป็นห่วงจะไม่เป็นไรหรอก ฉันขอโทษฉันไม่ระวังตัวเอง หยุดพูดวันนี้อยู่ข้างหน้านี้แล้วไม่ต้องเสแสร้งหรอกฉันรู้นี่คือเรื่องของฉันใช่ไหมฉันไม่ไหวแล้วไปเถอะทิ้งฉันไว้ตรงนี้ฉันไม่อยากจะถ่วงเวลาให้ช้าลงนะแต่แต่แต่ จะโดนจับได้หรือไง เออ ก่อนที่เจ้าจะไปฉันมีเรื่องจะขอร้องได้โปรดใช้มีดของเจ้าปลิดชีวิตฉันเลย ฮะ จะฆ่าเพื่อนตัวเองเหรอ จะให้ทำอย่างนั้นทำไมอะ ก็รู้พวกมันจะทำอะไรกับฉันถ้าเป็นพวกมันจับถ้าพวกมันถ้าพวกมันจับฉันได้ ไม่อยากจะเกิดเหตุนั้นอย่างนั้นจับแขนของฉันสิ รู้สึกไหมว่ามันสั่นไม่เคยรู้สึกกลัวมาก่อนในชีวิตตอนนี้ฉันกำลังสั่นราวกับใบไม้ร่วง ได้โปรดก่อนที่ฉันจะเหงื่อท่วมและตายไปอย่างกับคนขี้ขลาดเอามีดของเจ้าออกมาแล้วก็จะทำไม่ได้ ใคร ฉันขอโทษนะ ใครทำไมทำแบบนั้นล่ะ ระหว่างเดินหนีกับฆ่าเพื่อนตัวเองมัน มันจะเลือกทางไหนสักดีอันไหนดีสุดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ เรื่องมันเศร้า มาเดี๋ยวเรามาดูฉากกันต่อนะครับ ซึ่ง มาดูที่จะมีต่อไหมเอ่ยนะ อ่ะมีต่อนะครับ มาเรามาที่หมู่บ้านธรรมซ่านะครับ หืม หืม อีหยัง ฮะเป็นอะไรหรือเปล่า หืมนี่ฉันอยู่ที่ไหนกัน ในหมู่บ้านเล็กชื่อธรรมซ่าตอนนี้ตั้งสติหน่อยนะ โอ้แล้วก็ หายไปเลย อีกสักรอบไป โอเคไม่มีแล้วนะครับผมนะโอเค ก็เราไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปตะลุยความฝันของไคเอ็นจริงๆแล้วไปแล้วเจอกันนะครับผม
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม